ครับร่วมฉลอง สิบห้า ปีสยามพารากอนค่ะ
ครับผมก็ก็ตอนนี้ สิบห้า ปีแล้วครับ ก็วันนี้เป็นวันเกิดแล้วก็ความจริงแล้วเราก็ไม่ไม่ถือว่าเร็วขนาดนั้นนะ สิบห้า ปีก็ถือว่าเร็วมากเพราะว่าพารากอนก็อยู่กับเรามาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่ที่ผมจำความได้ว่าสวยว่าสถานที่ที่นี่ว่าผมชอบอยู่แล้ว แล้ววิธีการเดินมันก็ห้างมันใหญ่ ผมก็เลยเลยรู้สึกว่าแบบประทับใจกับที่นี่อยู่แล้วครับ
เรียกว่ามาที่เดียวมีทุกอย่างครบ
ใช่ครับครบหมดเลยครับ ก็คือให้นุ่นเขาไปทางอื่นครับ แล้วเราเดินไปอีกทางหนึ่งแบบอ่าเขาเรียกว่าแยกกันช็อปครับ
เรียกว่าไปใช้บริการบ่อยไหมคะ
บ่อยครับบ่อยครับบ่อยครับ
อวยพรพารากอนสักหน่อยไหมครับสิบห้าปีแล้ว
บอกถึงนักช็อป
อ่าก็สิบห้าปี ผมว่าที่ผมอยากที่จะอวยพรก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพแล้วกันครับ สุขภาพสำหรับพี่ๆทีมงานที่ทำงานที่นี่พี่ๆบริหารทุกคนที่ทำงานอยู่ที่นี่ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแล้วกันครับ
เอามาชวนชวนมาช็อปกันได้เนาะ
ได้ครับ อยากจะเชิญทุกคนที่แบบรักที่นี่แล้วก็ให้มาที่นี่กันเยอะๆหน่อย เพราะว่าเราก็แบบเราก็ต้องอุดหนุนกันเองด้วย แล้วสถานที่ใหญ่ก็รับรับรับรองคนได้เยอะ เพราะฉะนั้นเราก็เดินห่างๆกันหน่อยก็แต่ก็โอเคครับ
อา อา
พี่หลุยช่วงนี้เห็นไปเที่ยวกับพี่นุ่นบ่อยๆเที่ยว
ค่ะ
ครับ
ทะเลเป็นทริปอะไรยังไงพักผ่อน
ประมาณนั้นครับ
เออ
ประมาณนั้นเพราะว่าเราตั้งแต่ตั้งแต่ที่เกิดตั้งแต่เกิดตั้งแต่มีนาตั้งแต่เกิดเรื่องโควิด สิบเก้า ตั้งแต่อ่ามีนา
ค่ะ
เราเราไม่ได้มีโอกาสที่จะไปไหน เพราะฉะนั้นผมก็เลยว่าถ้าเราได้โอกาสในช่วงที่เขาปลดล็อก แล้วก็รู้สึกว่าโอเค safe แล้วโอเคที่เราจะไปเที่ยวเราก็เลย
ค่ะ
อ่ะไปหน่อย
happy เลยไหมคะ
happy ครับผม
เออ เป็นเป็นทริปปั๊มทายาทไหมครับ หลายคนแซวอย่างนั้นเลย
บ้าก็ใช่ดิเอ้ย
ก็ยังเร่งท้องอยู่ใช่ไหมคะพี่หลุย
มันก็พยายามนั่นแหละ มันก็พยายามนั่นแหละ แต่ว่าเราก็ไม่สามารถที่จะบอกว่ามันคือไปมันจะติดหรือไม่ติดมันไม่ได้เป็นเรื่องง่ายอย่างที่เราคิดอ่ะ
อา เขาบอกว่าคู่ของเราประชันกับคู่ของบอย พิษณุ
อ๋อแน่นอนครับ
เออ
ผมคุยกับพี่บอยไว้แล้วครับ mark ไว้แล้วครับว่าผมต้องกอดแน่นอนครับ
อ่ามีต่อรองอะไรกันไว้ไหมคะพนันอะไรกันมีพนันอะไรกันไหม
อ๋อไม่มีไม่มีศักดิ์ศรีล้วนๆอ่
เอ
เออ
า
อ
เรามีการนับวันอะไรไหมครับว่า
แล้ว เราขิงกันยังไงบ้างคู่เรากับคู่เขา
โหขิงไม่หยุดเลย <laughs> แต่ว่าผมมีความรู้สึกว่าผมเป็นต่อนะพี่บอย
เออ
เออ
อืม เราไปต่อไงคะ?
เป็น
อายุน้อยกว่า
เพราะว่า
เราเหนือกว่าตรงไหนคะเราเหนือกว่าตรง
อะไรนะ เพราะว่า
เออ
อ่าติดเลย แหมอย่าไปพูดตรงนั้นเลยสงสารเขาคือถือว่าเราเป็นคนที่ดูแลสุขภาพ
เออ ครับ
เราก็ออกกำลังกายเขาก็เหมือนกันนั่นแหละ แต่ว่าผมว่าด้วยจังหวะด้วยอะไรด้วยเนี่ย
เออ
ผมว่าผมน่าจะชนะครับ
เรียกว่าเราฟิตกว่า
นะเราฟิตกว่าครับ
เออเรียกว่าลุ้นทุกเดือนเลยไหมคะ
อะไรนะครับ
ลุ้นทุกเดือนเลยไหมคะช่วงนี้พี่นนท์พี่นนท์พี่นนท์ไง
อ๋อนึกว่าผลิตทุกเดือนเลยเหรอหรือว่าล้นทุกเดือนอ๋อก็
ไม่แบบลุ้นลุ้นลุ้น
หรือ
พยายามครับพยายาม
หรือทุกวันคะ
จริงๆ
นะทุกไม่ทุกวันไม่ไหวเอ้ย
จริงๆมีกดดันกันบ้างไหมคะหรือว่าตั้งใจกันขนาดไหน
ไม่ใช่ ผมว่ามันเลยจุดกดดันมาแล้วแหละเพราะว่าความกดดันเนี่ยมันก็เกิดมาตั้งแต่ก่อนที่เราจะแต่งงานด้วยซ้ำเพราะว่าคนเขาก็จะถามแล้วผมก็รู้อยู่แล้วแหละว่าหลังจากเราแต่งงานเสร็จปุ๊บมันก็ต้องมีคำถามมันตามมาว่า
ค่ะ ค่ะ อา
เมื่อไหร่จะมีทายาทเมื่อไหร่จะมีน้องน้องเมื่อไหร่มีแข่งขันอะไรยังไงอย่างนี้
ค่ะ
อยากจะมองไปใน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 เชิงความสุขมากกว่า และให้มันสนุกสนานไปก็คือแข่งกับเพื่อนหรืออะไรอย่างนี้ไป เพราะว่าถ้า ถ้าเราซีเรียสปุ๊บมันก็มันก็จะไม่เกิด
ถามถึงก่อนหน้านี้ที่แบบว่าลุนุ่นจิตตก เพราะว่าเราถูกวิจารณ์เยอะว่าไร้น้ำยา
อุ๊ย
อ๋อไม่ครับไม่ครับ อันนี้ผมไม่ผมไม่รู้สึก
เออ
ว่าแล้วว่าเราไร้น้ำยาแต่ว่ามันก็มีเหตุมันก็มีผลของมันเหมือนกัน
เห็นบอกว่านุ่นเครียดแทนด้วยตอนนั้น
ไม่ครับไม่
ไปหาหมอ
มันมีแค่มันมีมันมีแค่ช่วงแรกๆเพราะว่ามันเกี่ยวกับเรื่องละครของเขาด้วยที่เขารับไว้แล้ว แล้วก็สัญญากับทางผู้ใหญ่ว่าเขาจะเล่น แล้วมันก็จะมีภาคสองด้วยอะไรด้วย แล้วตอนนี้เขาก็พยายามที่จะเคลียร์เรื่องเวลาว่า กลัวว่าทางเขาจะรับได้ไหมว่าถ้าสมมติว่านุ่นนุ่นท้องขึ้นมาพอดี แล้วกลัวว่าในบทเนี่ยเขาไม่ได้เขาไม่ได้ท้อง
เออ
แล้วไปหาหมอหมอว่ายังไงไหมคะ
จริงด้วย
หมอบอกว่าโอเคครับ
สุขภาพ
แข็งดี
คือทุกอย่างพร้อมครับพร้อมแล้วแรงอืม
แข็งแรงดี
แข็งแรงดีแข็งแรงดี
อะไรแข็งแรงครับ แข็งแรงดีดีครับดีครับ
จำมากู
เออ จริงๆรู้สึกไงคนมองว่าไร้น้ำยาอย่างเงี้ย
สบประมาทเราอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ครับไม่ครับ
เรารู้ตัวเราดี
เราเรารู้ตัวเราดีครับไม่
เออ
อ่ะค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งของกันเห็นบอกว่าช่วงนี้เดินว่างปุ๊บเดินสายมูขอลูก
เดินสาย
มันคือนุ่นเขาเป็นคนชอบทำบุญอยู่แล้วครับเขาเวลาเขาไปไหนมาไหนเนี่ยเขาก็จะแบบเออชวนไปทำบุญไปนู่นไปนี่ไหมถ้าถ้าเราไปไม่ได้ไม่มีไปเขาก็จะผ่านไอจีคือเช่นว่าอ่าไถ่ชีวิตโคกระบือคือหลาย ๆ อย่างที่เขาอยากที่จะให้เราช่วยเราก็มีความรู้สึกว่าโอเคไปไปเสร็จปุ๊บมันก็ต้องแน่นอนถ้าเขาถามว่าให้ให้ขอพรอยากได้อะไรมันก็ต้องเป็นเรื่องนี้แหละครับ
อยากได้อะไร อันนี้ขอพรหรือบนคะ
เออ
ของผมนะ ขอพรครับ
อ่าแต่นุ่น
พี่นุ่น
แต่น่าจะ <laughs> นั่นนั่งนานนาน
เป็นยังไงกันบ้างครับกำลังดื่มด่ำกับบรรยากาศดีๆกันอยู่เลยใช่ไหมฮะณ Hall of Fame แห่งนี้
แล้วก็เฮ้ยไปแล้วพอแล้วไปเออ
ได้ได้ list ไว้ไหมคะว่าบนไว้กี่ที่จะได้ไปแก้บนถูก
นะครับต้องบอกว่านี่เป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของค่ำคืนแสนพิเศษของเรานะฮะกับ
ความจริงบนไว้อะเหรอฮะก็
Siam Paragon The Glorious Celebration fifteenth Anniversary ครับ
รู้สึกจะสองสามที่แล้วนะฮะ
ตอนนี้ครับ
ก็
เห็น
ผมจะ
ก็เดี๋ยว
บอกว่าใครบอกว่าที่ไหนดีคือไปหมด
ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ
อะไรนะฮะ
เพราะ
ที่ไหนดีคือ
ที่ไหนดี
ว่างานของ
ไปหมด
ใช่ครับ
เรา Siam Paragon The Glorious Celebration fifteenth Anniversary
มันก็คือความจริงแล้วมันก็เกือบมี เกือบทุกที่นั่นแหละ แต่ว่า
กำลังจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการแล้ว
คนไหนที่เขาแนะนำว่าไปไหนเนี่ยเราก็จะพยายามที่จะเหมือนเกี่ยวโยง
ขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเลยนะครับขึ้นไปบริเวณพื้นที่จัดงานครับที่แฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่งนะครับแฟชั่นฮอลล์ชั้นหนึ่ง
ไปเที่ยวด้วยถ้าไปเที่ยวด้วยแล้วก็ไปแถวนั้นด้วยเหมือนแวะไปด้วยอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ว่า ไปเพื่อโดยตรง
อ่ะอย่างอย่างทริปตราดนี่มีลุ้นไหมคะ
ได้ ตอนนี้เลยนะครับขอเรียนเชิญท่านแขกผู้มีเกียรติครับที่บริเวณแฟชั่นฮอลล์ชั้น
ก็น่าจะนะอันนี้ต้องถามเขาเอง
เออ
หนึ่งเลยครับเรียนเชิญ
แต่ว่าปี
แล้วเรา
ครับ
หน้า
ไม่มั่นใจในตัวเราเลยเหรอ
ฮะ
ไม่มั่นใจในตัวเองเลยเหรอ
ใครฮะ
พี่หลุยอ่ะ
มันก็ต้องอยู่ที่ตัวผู้หญิงด้วยแหละครับ เพราะว่าถ้าเราตอบคนเดียวเราบอกว่าเรามั่นใจแล้วโดยที่ไม่ได้ถามเขาด้วย
เออ
มันก็ดูเหมือนกับโอ้อวดไปนิดนึง
จริงๆเราเชื่อไหมเรื่องของการขอพรเรื่องนี้
ขอพรผมว่ามันเป็นมันอยู่ที่เราเนี่ยแหละครับ มันคือเป็นเป็นการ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 ได้ระบายได้ถามได้ขอ มันเหมือนกับว่าได้พยายามตรงนี้ด้วยแหละเพราะเราก็คนไทยเราเราก็เป็น
อ่า
superstitious นิดนึงด้วย
แสดงว่าตอนนี้คือเคลียร์งานนุ่นพี่นุ่นคือเคลียร์งานเพื่อที่จะมีน้องเลยใช่ไหมตอนนี้
เคลียร์งานความจริงมันเคลียร์ไม่ได้ครับ เพราะว่าเขาไปบอกเอาไว้แล้วว่าเขาจะเขาจะรับเรื่องนี้ แล้วก็มันเป็นจังหวะคาบเกี่ยวในจังหวะที่ว่าเราจะจริงจัง ก็คือต้นปีคือจริงจัง
ถ้าถ้าน้องมาก็คืออาจจะต้องยก
ใช่ครับ
แต่ยังไม่ได้คิดที่จะพึ่งวิทยาศาสตร์ใช่ไหมครับพี่
ยังครับ แต่ว่าคุณหมอเนี่ยมันก็ต้องมีอยู่แล้วแหละครับ คือคุณหมอเนี่ยเราเราก็ต้องเช็คด้วยครับว่าเริ่มเริ่มแบบระบบโอเค ทุกอย่างโอเค ผมโอเค แล้วก็ถึงจะ
อ่า confirm ได้ไหมคะว่าปีหน้ามาแน่
มาแน่ครับ
เออ
มาแน่เลยครับ
โอเคไหมคะขอบคุณครับพี่
ครับ
เกิดหน่อย